ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ นั่งเฝ้าแม่กัน <coughs> นั่งเฝ้าแม่กันดูสิเนี่ย อ๋อ นั่งใกล้ๆแม่ เอออยากให้แม่โอ้อยากให้แม่โอ้ลูกโอ้ โอ้แม่รัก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 ชมชมค่ะลูก ค่ะแม่รักชมชมค่ะลูก ค่ะแม่รักหนู แม่รักเทาเทา เออแม่รักเทาเทาค่ะลูกหันมองกันโอ้รักเหมือนกันรักเหมือนกันไม่ต้องหันมองกันลูก ไม่ต้องหันมองกันค่ะไม่ต้องหันมองกันลูกรักเหมือนกันนะลูกนะ รักเหมือนกันรักเท่ากัน โอ้มามาแม่อุ้มมาลูกมาเขาไม่ค่อยให้อุ้ม เขาไม่ค่อยอยากให้อุ้มแต่เขาจะนั่งใกล้ๆได้เขาจะนั่งใกล้ๆได้ แต่เขาไม่ให้อุ้ม เออพี่ก๊วยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกอยู่บ้านบ้างพี่ก๊วยไม่ต้องร้องพี่ก๊วยอยู่กินข้าวแล้วร้อง ร้องอยากออก อยู่ในอยู่ในอยู่ในลูกอยู่ในกรงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกลูก เออดูชิเนี่ยสองสาวเขามาอ้อนแม่ จ๋า จ๋า แม่รักหนูค่ะ แม่รักชมชมเนี่ยสามสีก็เดินวนเวียนอยู่เนี่ยแม่รักชมชม แม่รักเทาเทาดูเขาอ้อนอะไรอะลูกหนูจะเอาอะไรกันคะ อ้อนแม่เอาอะไรกันคะลูก เอาอะไรกันคะโอ้หันมองหน้าโอ้แม่ถามหันมองหน้าโอ้ชมชมจะเอาอะไรคะ เทาเทาไปแล้วชมจะเอาอะไรคะลูก โอ้ เอาอะไรคะลูกเอาอะไรไหมลูกไหนเอาอะไรคะลูกไหนบอกแม่สิ โอ้ โอ้จ๋าจ๋าลูกจ๋าแม่อุ้มได้ไหมคะลูกแม่ขออุ้มหน่อยนะ เขาอุ้มยากมากเขาไม่ค่อยให้อุ้ม จ้าจ๋าจ๋าจ๋าลูกแม่แม่อุ้มหน่อยแม่รักชมชมเขาดิ้นเขาดิ้นเขาไม่ค่อยให้อุ้มก็อยากจะนั่งเฉยๆโอ้ค่ะลูกค่ะลูกค่ะลูกแม่อุ้มหน่อยค่ะลูก เออนี่เขาไม่ค่อยให้อุ้มแต่ก็จะนั่งนั่งอยู่ข้าง เขาจะนั่งเขาชอบนั่งอยู่ข้างแม่ เออนั่งอยู่ข้างแม่ไปแล้ว <laughs> ไอ้นนแล้วเออเอามานั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆอ่ะลูกเออนั่งใกล้ๆแม่ ชมๆไปกินไผ่ก่อน เออมานั่งใกล้ๆแม่ค่ะลูก หืมอ้อนแม่จะเอาอะไรกันอ่ะลูกหืม อ้อนแม่จะเอาอะไร เอาอะไรคะลูก ฮะ อ้อนแม่ ไปดูพี่ก๊วยสิไปดูพี่ก๊วยกัน มันเป็นยังไงอะลูกหืม มันเป็นยังไง ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรร้องทำไม หืม ไม่เป็นอะไรแล้วร้องทำไมอะลูกอยู่บ้านเรามั่งเถอะแม่ว่า ไม่เอาทำไมไม่เอาอ่ะลูก เออจะออกจะออกทำไม จะออกทำไมอ่ะลูกไม่ต้องออกอยู่ก่อน อยู่บ้านเราก่อนเนี่ยกินอาหารเปียกหมดละเหลืออาหารเม็ด อยู่บ้านเราก่อนลูก ไม่เอาไม่เอาทำไมอ่ะลูกอยู่บ้านเราก่อนนะ อยู่บ้านนานๆหน่อย รู้ไหมลูก ทำเสียงยาวทำไมฮะ ทำเสียงยาวทำไม เอออยู่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกนะลูกนะ ไม่ต้องร้องนะ นะลูกนะ อยู่บ้านเรานะคะลูก หวยดำเอ้ย ดูพี่โชคแม่พาพี่โชคเดินแล้วใช่ไหมลูก พี่โชคเดินแล้วพี่โชคเอาขนมอ่ะเดินแล้วให้ขนมนี่ให้ขนมหนึ่งอัน พาเดินแล้วแม่ให้ขนมหนึ่งอันนะลูกนะ ให้ขนมหนึ่งอันพี่ชอบชอบกินเหรอลูกพี่โชคชอบกินขนม อืมแม่ให้ขนมนะคะลูกเออวางไว้ตรงนี้นะเออวางไว้นะเพราะอันนี้เขาจะไม่คาบ นะแม่ก็กลัวหนูกัดแม่เหมือนกันแม่ไม่กล้ายื่นนาน <laughs> ไม่กล้ายื่นนานเพราะหนูใหญ่ที่สุดในบ้าน เพราะหนูข่มขู่แม่กัดแม่ได้ <laughs> คนอื่นหนูไม่กัดใช่ไหมลูก เออ เอ้าคุณชายอยู่ตรงนี้เอง โอ้ยคุณชายอยู่ตรงนี้เองอ่ะลูก นอนอยู่ตรงนี้เหรอลูก ฮะนอนอยู่ตรงนี้คอยแม่เหรอลูก คอยแม่อยู่ตรงนี้เหรอคะลูกเออไปไป ไป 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 ไปเข้ากรงนะลูกนะ โอ้ยเข้ากรงเข้ากรง อ่ะไป ไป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 เอ้า นอนใส่ข้าวต้มทำไมอะลูก ชนข้าวต้มเกือบล้มเลยลูกข้าวต้มยังตัวเล็กๆอยู่ลูก โอ้ยมาก็ล้มตึ้งเลยส้มๆสงสัยอีกแล้ว ส้มๆสงสัย เออ ส้มๆสงสัยอ๋อสงสัยเหรอคะลูก สงสัยเหรอคะลูก อืม มา มาเร็วหาแม่กัน มาหาแม่กันมาหาแม่กันโอ้ดูท่าเดินเขาสิเนี่ยมาชมชมมา ชมชมมาค่ะลูกมา มา พวกหนูฝากหน่อยนะครับพวกหนูฝากช่องแม่เกียงได้แมวจรด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้พวกหนูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ